อะไร
อ่ามีปีศาจสองตนนายจะเลือกใคร
ฮะ
มีปีศาจอยู่สองตนนายจะเลือกใคร เนี่ยจะยืนอยู่คู่กันเลยเนี่ย เนี่ย
เธอทำท่ายังไง
เว้ยเว้ย
ใครมี เอส พี สี่บ้างครับขอแรกครับ
เอส พี สี่หน้า
ทำยังไงอ่ะ
ถือดาบไม่ต้องถือดาบ
เซิร์ฟนี้นักเลง
แล้วมึงคุยเลยนะ
แล้วมึงเป็นคุย
คุยเลยนะ
เอออย่าทะเลาะกัน
เอ้ยหลบเว้ยแบบ
แล้วผู้หญิงนี่เป็นคุยเลย
แล้วพวก
อ้าวไอ้เหี้ย
คุยอะไร
อะไรวะ
เว้นมึงเว้นเขาไว้หน่อย
เมียมึงเหรอ
ไม่ใช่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 
เด็กผม
เมียกูฟาร์มอยู่เมียกูฟาร์ม
ขอโทษขอโทษขอโทษพูดเล่นๆอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โหด่าไม่ดูเลย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้วมั้งโอ๊ต
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันแล้วมั้งโอ๊ตเรายืนฟังโอ๊ตบ่นมาตั้งนานแล้ว
เออไอ้เหี้ยโอ๊ตอะบ่นคุย
แล้วมึงคุยอะไรเหี้ย
เอาด่าผู้หญิงจะตบเลยสัตว์
จะแรงแม่เหม็นนี่
เออเล่นแม่เลยโอ๊ตเล่นแม่
อันนี้เอามาจากไหนอะไม้อันเนี้ย
ตามบอสบอสแดง
เอาฟาร์มผมมันจะ drop เหรอ
บอสแดงบอสใหญ่อะ
อ๋อ
ฮะ
ไอ้บ้าเป็นผู้พิทักษ์ผีเว้ย
ไปฟาร์มแป๊บ
โอ้เปลืองแม็กชิบหายไม่ไหว
ไอ้กูไม่หายิงคนแล้วนะแต่อยากยิงกับกูก็มาเซิร์ฟห้าให้กู
แหวะไปยิงคนมึงโหดร้ายไหมไอ้เหี้ยมึงน่าจะไป
มึงอยากยิงกับกูก็มาเซิร์ฟห้า
เดี๋ยวกูไปแจ้งตำรวจเลยสัตว์มึงจะไปยิง
ไอ้สัตว์ก็กูไป
เฮ้ยใครมีเอสสองร้อยฟ้าบ้างอ่ะ
มึงรู้จักไอ้ตายบ้างพวกมึงอะ
ตายได้แม่
ไอ้ตายไอ้เหี้ย
ตายพ่อ
ตาย
นี่นายมาดูพี่มาวินคนนี้เนี่ยเขาตั้งสมาธิมา
ก็เลยบอกพ่อ
รู้จักรู้จักติดป่ะ
ไม่ไปไหนสักที
มันอยากจะมันอยากจะแข่ง
มึงอยากดัง
ให้หน่อยดิพี่จัด
มึงอยากดังเหรอไอ้เหี้ยพวกมึง
สมาสมาธิ
เฮ้ยเอ้ย
อะไรนะ
มาร์ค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 
อะไร
เบอร์